สำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาเงินด้วยมือถือนะครับ ซึ่งสามารถทำเงินได้ตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ช่องทางการถอนเงินก็สามารถถอนเงินได้เข้าสู่บัญชี paypal เข้าสู่บัญชีธนาคารโดยตรง แล้วก็สามารถที่จะนำไปเติมเงินมือถือได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะเปิดช่องทางการถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับ แล้วก็คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยเพราะว่าผมจะสอนอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio ด้วยนะครับ โอเคครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาสอนอย่างละเอียดอย่างที่ผมบอกขั้นต้นเลยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่แล้วก็คนที่เพิ่งดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นแอปตัวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นบิลการถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal นะครับผมนะ200 บาทนะครับ เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2020 นั่นเองนะครับ ซึ่งแอปนี้สามารถถอนเงินได้ทั้งระบบสามารถถอนเงินได้เข้าสู่ paypal แล้วก็เข้าสู่บัญชีธนาคาร แล้วก็ถอนเงินเข้าสู่ เติมเงินมือถือโทรศัพท์นั่นเองนะ โอเคครับผมอันนี้คือบิลของ paypal เนาะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของบิลการถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารโดยตรงนะครับ คือบิลการถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจำนวนเงิน 400 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยครับว่าแอปนี้นะครับสามารถทำเงินได้ตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับผมนะใครที่ต้องการเติมเงินเข้าสู่บัญชี เข้าสู่เบอร์โทรศัพท์ของเราหรือไว้เติมเงินเข้ามือถือก็ได้เช่นกันนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากชี้แจงก็คือว่านะครับแอปพวกนี้ก็คือเป็นแอปหาเงินฟรีนะครับที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งแอปประมาณนี้คือแน่นอนอยู่แล้วคือมันเป็นแอปฟรีนะครับ ถ้าเราคาดหวังว่าเราจะมีรายได้นะวันละ 300 บาท วันละ 100 บาท วันละ 400 บาทนะครับ มันก็คงที่จะยากที่จะเป็นไปได้ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งโอกาสนี้คือน้อยคนมากที่จะทำได้นั่นเองนะครับ ก็ให้เราคิดว่านะครับผมนะคือแอปพวกนี้คือเอาไว้เป็นค่าขนมของเราหรือไม่ก็ค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าน้ำค่าไฟของเราในรายเดือนก็โอเคอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะว่าการที่เราได้ต่อเดือนประมาณ200-300หรือไม่ก็400-500หรือไม่ก็ 1,000 บาทก็เอาไว้ไปจ่ายในส่วนของค่าน้ำค่าเน็ตค่าไฟก็ยังดีนะครับผมนะเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่า เราต้องได้วันละ 300 บาท เราต้องได้วันละ 400 บาท หรือเราต้องได้วันละ 1,000 บาท เพราะว่าเว็บพวกนี้หรือแอปพวกนี้คือเป็นแอปหาเงินฟรีนะถ้าเป็นเว็บสายลงทุนก็ว่าไปอย่างคือมันจะมี ค่าคอมมิชชั่นของมันที่ว่าบอกเลยว่าถ้าเราขายของชิ้นนี้จะได้รับประมาณ300 บาทต่อชิ้นนะอันนั้นคือมันตายตัวแล้วว่าเราถ้าเราทำได้แบบนั้นคือเราจะได้รับประมาณนั้นนั่นเองนะครับโอเคในส่วนนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับผมในส่วนการสมัครนะครับสมาชิกแล้วก็วิธีการสร้างรายได้จากแอปพวกนี้แล้วก็วิธีการถอนเงินจากแอปนี้นะครับแล้วก็วิธีการทำงานของแอปนี้ด้วยแล้วก็วิธีการใส่โค้ดแนะนำของเพื่อนด้วยนะครับ การที่เราใส่โค้ดแนะนำของเพื่อนมันมีข้อดีอย่างไรนะครับการที่เราใส่โค้ดแนะนำของเพื่อนเราจะได้รับเหรียญนั่นเองนะครับซึ่งเหรียญที่เราได้รับมาเราก็จะนำเหรียญนั้นไปแลกเป็นเงินได้นะครับเพราะว่าเป็นโมเดลของแอปหาเงินฟรีทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นคะแนนนะถ้าเป็นคะแนนก็เราก็สะสมคะแนนเอาไว้ไปแลกไม่ว่าจะเป็นเพชรเราก็สะสมเป็นเพชรเอาไว้ไปแลกเงินนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของการติดตั้งกันเลยนะครับโอเคก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปติดตั้งเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินของผมก่อนในแอปตัวนี้นะครับ อันนี้คือวันที่17นะครับก็คือวันนี้เองผมก็ได้เพิ่งถอนเงินไปแล้วก็ยังอยู่ในช่วงของการชำระเงินนะครับยังไม่เข้ามานะครับผมนะแต่ว่า ยังค้างเงินอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ได้รับเงินของบิลที่ผมถอนเมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะครับก็อันนี้เลยทุกคนวันที่17นะครับเห็นไหม วันที่17เดือน11 2020นะครับจำนวนเงิน200 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็มีประมาณ200 บาท400 บาทนะครับเห็นไหมทุกคนเนาะก็มีเงินเข้ามานะครับทุกครั้งที่ถอนเข้ามาก็เงินก็จะเข้ามาทุกครั้งนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นรายได้ที่ผมได้รับมาจากแอปตัวนี้นะครับซึ่งผมก็ได้รับรายได้จากแอปนี้ทั้งหมดนะครับประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับในส่วนของแอปนี้เนาะแล้วก็ผมเล่นไปกี่วันแล้วก็เล่นไปกี่เดือนนะผมเล่นไปประมาณเดือน3นะครับทุกคนนะก็ประมาณ8 เดือนที่แล้วนั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ8 เดือนแล้วก็ได้รับเงินอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทเนาะก็ เราใช้ตกประมาณต่อเดือนผมไม่แน่ใจว่าตกประมาณต่อเดือนเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็ถือว่าแอปนี้มันจ่ายเงินจริงแล้วก็ได้เยอะมากทุกคนนะโดยที่ว่าการที่ผมได้รับเงินในส่วนนี้ประมาณ 40,000 กว่าบาทจากแอปตัวนี้ผมทำได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาพาทุกคนนะไปบอกเคล็ดลับในส่วนของที่ผมทำได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยนะครับ สำหรับคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการของ Android นะก็พิมพ์คำว่า cashzine แบบนี้นะครับแล้วก็ให้ทำการติดตั้งนะครับอันนี้ผมก็ติดตั้งแล้วผมก็ขออัปเดตก่อนเลยนะครับผมนะก็ให้เรานั้นทำการติดตั้งนะครับแล้วก็สำหรับคนใช้ระบบปฏิบัติการของ iOS นะครับก็พิมพ์คำว่า BassMax นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อแล้วก็โลโก้ให้ดูเลยนะครับก็ตามนี้เลยเนาะก็ให้ทุกคนนั้นไปทำการติดตั้งเสร็จนะครับแล้วก็ให้เรานั้นทำการเปิดนะครับผมเปิดแอปไปเลยนะครับ ก็อันนี้คือเป็นโลโก้ของแอปนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการเข้าสู่ แอปนะครับมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับมันก็จะมีเมนูหลักนะครับแล้วก็เมนูยอดฮิต เมนูเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็เมนูฉันนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือเรายังไม่มีบัญชีใช่ไหมครับเราก็ต้องเข้าสู่ระบบนะครับก็กดสมัครได้เลยนะครับผมนะก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไป1ครั้ง แล้วก็นะครับแอปก็ถามว่านะครับให้เราทำการดำเนินการต่อด้วยบัญชีของ Facebook หรือเราจะดำเนินการต่อด้วยบัญชีของ Google นะครับก็ให้เราเลือกว่าเราจะดำเนินการทางอะไรนะทางไหนนะครับโอเคผมก็ขอดำเนินการทาง Facebook นะครับ ซึ่งของผมก็คือว่าผมได้สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะไม่มีคำถามอะไรของเพื่อนๆนะครับก็ทำการกดดำเนินการด้วย Facebook มันก็จะมีให้เราเลือกประเทศนะให้เราเลือกเป็นประเทศไทยนะครับเพราะว่าเราอยู่ในโซนของประเทศไทยนะครับห้ามเลือกเป็นประเทศอื่นเด็ดขาดเลยทุกคนนะโอเคพอเราเลือกเสร็จนะครับเราก็จะมาอยู่ในหน้าตาของประมาณนี้เลยนะอันนี้คือเป็นโลโก้ของเราแล้วก็เป็นชื่อเราสามารถแก้ไขได้นั่นเองนะแล้วก็รหัสเชิญของเรานะครับ ต่อมาคือเป็นวิธีของการใส่รหัสเชิญเพื่อนนะครับก็มาที่คำว่าเมนูตรงนี้ทุกคนเห็นไหมใส่รหัสเชิญนะครับก็กดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสเชิญของเพื่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้รับไป 8,000 คอยหรือ 8,000 เหรียญนั่นเองนะครับ 8,000 คอยหรือเท่ากับ กี่บาทเนาะเรามาดูตรงนี้ทุกคนเห็นไหมตรงนี้นะ ตรงที่เป็นคำว่า 2,500 คอยจะเท่ากับ 1 บาททุกคนนะถ้า 8,000 คอยก็ประมาณ 3 บาทเนาะแค่เราสมัครเราใส่รหัสเชิญเพื่อนของเพื่อนเราก็จะได้รับมา 8,000 คอยหรือเท่ากับ 3 บาทนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นข้อดีของการใส่รหัสเชิญเพื่อนนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าระบบเขาไม่ได้บังคับนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราใส่เราก็จะได้รับนั่นเองนะครับโอเคพอเราใส่แล้วเราก็ได้รับเหรียญแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือเป็นวิธีการสร้างรายได้จากแอปตัวนี้หรือวิธีการทำงานของแอปตัวนี้นะครับเราก็มาที่เมนูคำว่าหน้าหลักนะครับ จากนั้นก็นะครับเราก็เลือกนะว่าเราต้องการที่จะอ่านข่าวไหนนะครับมันก็จะมีข่าวให้เราเลือกนะครับตรงนี้เห็นไหมเราเลื่อนไปข้างบนก็จะมีข่าวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับให้เราได้อ่านนั่นเองนะครับก็ ข้างบนก็จะมีคำว่าสำหรับคุณแล้วก็ท้องถิ่น แล้วก็การเงินแล้วก็การบันเทิงนะครับอันนี้คือเป็นหมวดหมู่ของข่าวนั่นเองนะครับก็แล้วแต่เราว่าเราต้องการเลือกเสพข่าวอันไหนนะครับเราก็สมมติว่าผมเลือกข่าวท้องถิ่นนะครับแล้วก็ผมก็เลือกข่าวหนึ่งข่าวนะครับก็คือศึกเลือกตั้งนายกอบจ.ชุมพรผมก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็นะครับมันก็จะมีเห็นไหมตรงซ้ายมือข้างล่างก็จะเป็นวงกลมแล้วก็40บวกที่เป็นสีส้มนะครับอันนี้คือเป็นในส่วนของการที่เราจะได้รับรายได้นะครับก็คือว่าเราจะได้รับรายได้อยู่ที่40คะแนนนะครับเมื่อวงกลมที่เป็นสีส้มรอบวงนะเส้นรอบวงสีส้มมันจะหมุนรอบวนให้ครบ1รอบนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะได้รับ40คะแนนนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นเห็นไหม ถ้ามันเป็นสีขาวแบบนี้เส้นรอบวงมันไม่มีใช่ไหมทุกคนนะมันจะมีอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อเราไปอ่านข่าวใหม่นะครับหรืออ่านข่าวเดิมก็ได้แต่ว่าเราต้องอ่านข่าวแล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไปข้างบนเห็นไหมมันก็จะขึ้นแถบครึ่งหนึ่งนะครับ เราต้องอ่านข่าวหรือไม่ก็เลื่อนแบบนี้จนกว่ามันจะขึ้นแถบครบ1รอบวงนะครับเราถึงจะได้รับไป40คะแนนนั่นเองนะครับ เห็นไหมเขาว่าให้เลื่อนลงมาข้างล่างเพื่อรับเหรียญต่อนะครับโอเค เราก็ทำแบบนี้จนกว่าเราจะได้รับนะครับโอเค ต่อมานะครับสิ่งที่เรา จะต้องทำในส่วนการหาคะแนนเนาะเมื่อกี้คือการหาคะแนนในส่วนการอ่านข่าวนะครับ ต่อมาคือถ้าเราต้องการหาคะแนนต่อนะครับเราก็มาที่ข้างบนซ้ายมือที่เป็นเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับเห็นไหม สีแดงเนาะกดเข้าไป1ครั้งนะครับตรงนี้คือเป็นเมนูที่อยู่ในส่วนของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะชวนเพื่อนนะครับ มันก็จะมีคำว่าเสนอกับชวนเพื่อนนะครับคำว่าเสนอก็คือมันจะมีการเช็คอินนะครับซึ่งของผมเป็นสีเทาแล้วนะครับเพราะว่าผมได้ทำการเช็คอินแล้วนั่นเองนะครับมีการเช็คอินตั้งแต่1วันจนถึง7วันนะครับแล้วก็ถ้าเราเช็คอินวันที่8วันที่9เราจะได้รับคะแนนวันละ200คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเช็คอินวันแรกเราจะได้รับไปแค่50คะแนนเองนะครับผมในส่วนนี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างนี้ที่เป็นโบนัสวันนี้นะครับมันก็จะมีเลข0ทับ6 250 คะแนนหมายถึงว่าถ้าเราทำภารกิจ นะครับที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ4ภารกิจด้วยกัน1ภารกิจ ลองแอปใหม่แล้วก็เกมใหม่นะครับก็ เรากดได้รับเนาะมันก็จะมีให้เราไปดาวน์โหลดแอปนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็ทำตามที่เขาบอกนะ แล้วก็สมมติว่าเราผมกดที่คำว่า earn multiple reward ข้างบนนี้เนาะอันนี้เนาะ อันนี้นะครับกดเข้าไป1ครั้งนะครับ ก็เขาบอกว่าเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราไปOpen Mafia City แล้วก็ไปเล่นแอปนี้นะครับไปเล่นเกมนี้ครับจนทำตามเงื่อนไขของเขานะครับเราก็จะได้รับเงินเข้ามานั่นเองนะอันนี้คือเขาบอกเลยนะ เราจะได้รับ mission แรกเมื่อถึงเลเวล5จะได้รับไป 1,344 คะแนนนะครับแล้วก็จนถึง Unlock นะครับเลเวล10นะครับ เราจะได้รับเพิ่มเข้ามา 70,000 70,000 ไม่ใช่70,000 708,000 784,000 คะแนนนะครับเมื่อเราทำครบอันนี้เราก็จะได้รับรวมทั้งหมด1,300,000 คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับในส่วนของการที่เราไปดาวน์โหลดแอปแล้วก็เล่นแอปพวกนั้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือ Spin to Win Lucky Draw นะครับก็คืออันนี้เลยเนาะ เราก็กดเข้าไป1ครั้งนะครับเราก็จะได้รับ 50,000 คะแนนก็ต่อเมื่อนะครับเรามาลุ้นหมุน spin นะครับมันก็จะมีคะแนนให้เรานั่นเองนะครับซึ่งการหมุน spin ตรงนี้มันจะมีรอบของวันด้วยนะครับเหมือนอันนี้คือก็จะปิดรอบตอนอีก1ชั่วโมงกว่านะครับอันนี้ผมก็ได้รับไป50คะแนนนะเราก็หมุนได้ ครั้งละ10 ครั้งต่อช่วงนั่นเองนะหรือ 10 ครั้งต่อรอบนั่นเองนะมันจะมีคำอธิบายข้างล่างนี้ทุกคนนะ คำอธิบายกิจกรรมก็กติกานะครับก็จะมีตั้งแต่ตี 5จนถึง 10 โมงเช้านะครับ จะมีให้เราเล่น 10 ครั้งแล้วก็ 11 โมงจนถึง 15 นาฬิกาคือบ่าย 3นั่นเองนะก็มีอีก 10 ครั้งแล้วก็4 โมงนะ4 โมงเย็นนะครับจนถึง 1 ทุ่มก็จะมีอีก 10 ครั้งนะครับแล้วก็ 2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนก็จะมีอีก 10 ครั้งด้วยกันเนาะครั้งละ 10 นะครับ ใช่ จะมีรอบละ 10 ครั้งนะครับก็ 1 วันก็จะมี 40 รอบนั่นเองนะครับเราก็สามารถจะหมุนได้ก็จะมีคะแนนให้เราไปสะสมนั่นเองนะครับในส่วนนี้โอเค ต่อมานะครับเราก็มาที่คำว่าเชิญเพื่อนเห็นไหมเขาบอกว่าเชิญเพื่อนรับไป ได้รับ 20,000 ถึง 50,000 เหรียญทองนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ ก็ตรงนี้มันจะมีการเก็บเหรียญเห็นไหม การเก็บเหรียญที่เป็นหีบสมบัติแล้วก็เด้งเด้งอยู่แล้วก็กดไปอันนี้คือเป็นรางวัลพิเศษนะครับถ้าเรากดไปเราก็จะได้รับไปนะครับ อีก 3 ชั่วโมงเราก็มากดรับต่อได้เนาะส่วนวิธีการเชิญเพื่อนก็กดที่คำว่าคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็กดคำว่าคัดลอก แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเรานั่นเองนะซึ่งเราจะได้รับ 30,000 คะแนนก็ต่อเมื่อนะครับ 1 เพื่อนของเรานะเราจะได้รับ 30,000 คะแนนโดยเขาจะแบ่ง 3 ช่วงด้วยกันช่วงแรกจะได้รับไป 7,500 คะแนนก็ต่อเมื่อเพื่อนของเรานะอ่านบทความนะครับแล้วก็ใส่โค้ดของเราช่วงที่2นะครับเราจะได้รับไปอีก 10,000 คะแนนก็ต่อเมื่อเพื่อนของเรามีเหรียญสะสม 2,000 เหรียญแล้วก็เล่นแอปนี้ 3 วันติดต่อกัน แล้วก็สุดท้ายนี่คือ 12,500 คะแนน เราจะได้รับก็ต่อเมื่อเพื่อนของเรามีเหรียญสะสมอยู่ที่ 5,000 เหรียญแล้วก็เล่นแอปนี้ติดต่อกัน 7 วันด้วยกันนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ข้างล่างนี้คือเป็นเคล็ดลับที่ผมบอกว่า ผมทำยังไงผมเล่น 8 เดือนนะครับแล้วก็ได้รับเงินของแอปนี้ก็คือประมาณ 40,000 กว่าบาทเนาะก็คือผมเน้นแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มาทำตามที่เขาบอกคือมาอ่านข่าวแล้วก็ดูวิดีโอนะครับ เหมือนอันนี้เขาบอกว่าเคล็ดลับการทำเงินนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็เพื่อนของเราทำภารกิจ 3 ภารกิจนี้นะครับเราก็ได้รับไป 30,000 แล้วใช่ไหมและเราก็จะได้รับอีก 15% ก็ต่อเมื่อเพื่อนของเรานั้นไปอ่านข่าวหรือไปทำอะไรก็ตามนะในแต่ละวันนั้นสมมติว่าเพื่อนของเราในวันนั้นมีรายได้อยู่ที่ 100,000 คะแนนเราก็จะได้รับไปอีก 15% หรือประมาณ 15,000 คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับในวันนั้นโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรในส่วนนั้นนะเราได้รับคะแนนฟรีจากระบบให้มานั่นเองนะครับโอเคตอนนี้ผมได้แนะนำเพื่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับ 3,000 11,967 คนก็ไม่แปลกนะที่ผมจะมีรายได้ประมาณนั้นผมได้รับเหรียญจากการที่ผมแนะนำเพื่อนอยู่ที่ 31,997,400 คะแนนนะครับ โอเคครับก็อันนี้คือในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็เรามาที่คำว่าเสนอใหม่นะครับแล้วก็เขาบอกว่ารับโบนัสจากแบบทดสอบนะอันนี้ก็เราก็กดคำว่าได้รับนะอันนี้คือเป็นการทำแบบทดสอบนะเราก็จะได้รับไปประมาณ250 คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับในส่วนของการที่เรานั้นจะหาคะแนนนะจากเจ้าตัวแอปที่มีชื่อว่า cashzine นะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือข้างบนซ้ายมือที่เป็นบวก100ก็คือเป็นในส่วนของการดูวิดีโอจากโฆษณาเราก็จะได้รับไป100คะแนนนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้นะครับ1ชั่วโมงต่อ1ครั้งนั่นเองนะครับผมก็กดดูไปก็จะมีโฆษณาเด้งเข้ามานะครับเราก็ดูโฆษณาพวกนี้ให้จบนะครับเราก็จะได้รับไป100คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับ หลังจากที่เรานะครับดูโฆษณาจบนะครับ1ชั่วโมงนะเราก็ได้รับไปนะครับ100คะแนนเนาะแต่ว่าอันนี้คือเมื่อกี้มันเด้งมาแต่ว่าผมไม่ทันกดบันทึกนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับในส่วนนี้เนาะโอเคครับผมนะก็ต่อมาคือเป็นวิธีของการ เชิญวิธีของการถอนเงินนะครับจากแอปตัวนี้ครับก็มาที่คำว่าเมนูฉันนะครับแล้วก็มาที่คำว่าถอนเงินนะครับกดเข้าไปนะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งเข้ามาก็ดูโฆษณาให้จบเนาะเพราะว่าโฆษณาที่มันโผล่เข้ามาแบบนี้ก็คือเป็นโฆษณาที่จะให้รายได้แก่แอปนั่นเองนะซึ่งพอแอปมีรายได้จากโฆษณาที่เด้งมาเมื่อกี้เขาก็จะนำรายได้ณส่วนนั้นมาแบ่งให้แก่เรานะครับโดยการที่จ่ายเงินให้แก่เราตอนที่เราถอนเงินนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมนะก็สามารถที่จะถอนเงินได้แค่2ช่องทางด้วยกันนะครับก็คือ paypal แล้วก็ เติมเงินมือถือนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของการถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารตอนนี้ระบบเขาปิดไปนะครับเพราะอะไรนะครับก็จะมีข่าวสารตรงนี้นะผมกดเข้าไปนะครับ ก็เขาบอกว่า ประกาศระงับการชำระเงินด้วยนะครับทางธนาคารนะเพราะว่ามันมีเหตุผลของการที่อะไรบางอย่างในส่วนของธนาคารของประเทศไทยเนาะซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วของแอปนี้บางทีก็คือว่ามีการถอนเงินเยอะในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับก็จะทำให้วงเงินที่เขาสามารถใช้ได้มันเต็มจำนวนนะก็คือเขาก็จะระงับก่อนแล้วก็จะทยอยจ่ายให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยเปิดในส่วนของการถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะซึ่งตอนนี้เราก็สามารถจะมาถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal นะครับซึ่งสามารถถอนเงินอยู่ที่100 บาทขั้นต่ำแล้วก็สูงสุดอยู่ที่200 บาทนะครับซึ่ง100 บาทเราต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 250,000 คะแนนแล้วก็200 บาทต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 50,000 คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับส่วนการถอนเงินเข้าสู่บัญชีมือถือโทรศัพท์ของเราหรือเติมเงินมือถือนะก็สามารถเติมเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่500 บาทแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทด้วยกันเนาะซึ่งใช้คะแนนสูงสุดอยู่ที่1ล้านคะแนนด้วยไอ้2,500,000 คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับโอเค อันนี้คือเป็นในส่วนของการที่เราจะหาเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า cashzine หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งคือ BuzzMax ในระบบปฏิบัติการของ iOS นะครับ ถ้าใครที่คิดว่าแอปนี้นะครับมีประโยชน์นะแล้วก็คิดว่าน่าจะเล่นได้นะครับ ก็สามารถที่จะกด ลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย หรือจะไปค้นหาใน Play Store หรือ Google ไม่ใช่ Google เด่นใน App Store ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะโชคดีแล้วก็สามารถที่จะมีรายได้เสริมแบบนี้กันทุกคนนะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ของคุณด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ใครที่เล่นแอปนี้อยู่ แล้วก็จะแนะนำเพื่อนก็สามารถที่จะแนะนำได้โดยการที่ Copy รหัสของตัวเอง แล้วก็โพสต์ไว้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็สุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ